สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมบูม Autolifttech อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้า Pajero Sport นะครับ ตัว Elite Edition นะครับ ก็คือโฉมก่อนปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้เนี่ยลูกค้าเข้ามาทำการติดตั้งเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมตรงรุ่นนะครับอ่า เดี๋ยวมาดูรีวิวการใช้งานกันนะครับ ว่าเราจะใช้งานจากส่วนไหนได้บ้างครับอันดับแรกเดี๋ยวเปิดจากปุ่มเปิดฝาท้ายเดิมของรถก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเดิมนะครับ เราแค่บีบ แค่นี้นะครับ นี่นะครับ เพียงแค่นี้ก็สามารถเปิดฝาท้ายขึ้นได้แล้วนะครับ ไม่ต้องง้างขึ้นแบบเดิมอีกแล้วนะครับผม แล้วก็เรายังมีการบิ้วนะครับ เป็นสวิตช์ปิดฝาท้ายนะครับ เพิ่มเติมไปที่ ตัวเบ้าปิดเดิมของรถนะครับ กดแค่นี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เรายังสามารถปิดและเปิดฝาท้ายจากรีโมทเดิมของรถได้นะครับ อันนี้เป็นรีโมทเดิมนะครับ ไม่ได้ผ่านการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถใช้ทั้งใช้ได้ทั้งรีโมทตัวนี้แล้วก็ตัว spare อีกตัวหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็สามารถกดปิดได้นะครับตัวนี้ และยังมีการบิ้วเป็นสวิตช์ ปิดเปิดฝาท้ายเพิ่มนะครับ จากในตัวรถเลย นี่นะครับ สามารถกดเปิดและกดปิดจากในตัวรถได้เช่นเดียวกันนะครับ และเมื่อเข้ามาที่ Autolifttech นะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ระบบเซ็นเซอร์เท้าหรือว่า iLift ของเรานะครับ คันนี้ก็ทำการติดตั้งนะครับ ใช้งานได้สมบูรณ์แบบนะครับผม นี่นะครับ เราสามารถเตะทั้งเตะเปิดและเตะปิดได้เลยนะครับ เรียกว่าสะดวกมากนะครับผม อยากจะเปิดฝาท้ายเดินเข้ามาเตะได้เลยนะครับ สุดยอดมากครับผม แล้วก็ยังมีระบบ safety ความปลอดภัยนะครับ ระบบกันหนีบนะครับ นี่นะครับ เป็นระบบ safety ความปลอดภัยนะครับผม ต้องบอกว่าหนีบเบามากนะครับ เด็กๆตัวเล็กๆเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะครับ กันได้สบายนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เพื่อนเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีรถรุ่นนี้อยู่แล้วสนใจจะติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับ สามารถสอบถามมาทางแฟนเพจ Autolifttech หรือ YouTube Channel Autolifttech ของเราก็ได้นะครับยินดีให้บริการครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ